เข้าสู่ปี 2568 อย่างเป็นทางการนะครับ ก็เซลต้นสวัสดีนะครับ FC และคนที่ชมทุกๆท่านนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดทำการวันแรกของโชว์รูมเซลต้นนะครับ อีซูซุคิงยนต์นะ ก็วันที่ 6 นะครับ มกราคม 2568 นะครับนี่ เช้ามาแต่เช้าครับ เตรียมรถเตรียมความพร้อมทำความสะอาดปัดฝุ่นเรียบร้อยเพราะต้องบอกว่าหยุดไป 6-7 วันนี่โอ้โหฝุ่นเยอะมากนะครับ ถึงต่อให้จอดอยู่ในโรงรถได้แต่ลมพัดเนาะฝุ่นมันก็มาเกาะโอ้โหเยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจำหน่ายพร้อมขายพร้อมให้ทุกท่านเข้ามาดูรถ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับผมว่าเผื่อท่านใดนะครับหลังปีใหม่มาโอ้โหถูกรางวัลที่ 1 ในงวดวันที่ 2 มกรานะ อยากได้รถสักคันหนึ่งจะเอารุ่นไหนดีปะเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับคันแรกนะที่จอดอยู่นะครับ ซึ่งโชว์รูมของเราเนี่ยก็จะจอดทั้งหมดจริงๆ จอดได้อยู่ 4 คัน แต่ส่วนใหญ่เราจะจอดอยู่ประมาณ 3 คัน เพื่อให้แบบไม่เบียดมากจะได้เปิดประตูเดินขึ้นเดินลงเดินดูสะดวกนะครับ อย่างคันแรกเลยเนี่ยก็เป็นเจ้าตัวรุ่น Ultimate นะครับ Mu X Ultimate ใครอยากได้พวงมาลัยเบาๆ นุ่มๆ เลี้ยวสบายๆ นะ นี่ต้องเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีเทา นะครับ เป็นสีเทานะครับ สีเทาตัวใหม่นะ ก็ต้องบอกว่าในสไตล์ชุดแต่งของตัว Ultimate นะฮะเขาก็จะมาในโทนแบบเรียบหรูนะครับ ในโทนเรียบหรู แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น RS อันนั้นก็จะเป็นชุดแต่งที่ตัวท็อปกว่านะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นยาง Bridgestone ให้ล้อแม็กขอบ 20 มาและที่สำคัญนะ เขาจะให้มาเป็นระบบดิสหน้าดิสหลัง นะครับ ซึ่งจะเป็นดิสเบรกทั้งหมดนะ4ล้อเลยนะครับ ในรุ่นของ Ultimate นะครับ ภายในก็มาในโทนสีครีม สวยงาม จริงๆต้องบอกว่าโทนน้ำตาลสิ เพราะว่าเบาะเขาเป็นสีน้ำตาล นะครับ นี่ก็จะโทนสว่าง โทนสวยงาม โทนแบบเรียบหรูอ่ะคุณผู้ชมนะพวงมาลัยแน่นอนครับเป็นไฟฟ้านะ มีระบบ cruise control แบบเบรกตามคันหน้านะครับ เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไฟฟ้านะครับแอร์ออโต้แล้วก็ตัวเครื่องเล่นหน้าจอก็จะเป็นลักษณะนี้ที่สำคัญนะครับ ระบบ ADAS ให้มาครบเลยนะ ซึ่งมีระบบรักษา รถอยู่ในเลนนะครับ มี ระบบเบรกอัตโนมัติแจกระบบแจ้งเตือนต่างๆ blind spot มีหมดมีครบนะครับในรุ่นนี้แต่รุ่นนี้อาจจะยังไม่มีกล้อง 360 องศานะครับ เพราะตัวกล้อง 360 องศาจะอยู่ในตัว RS รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเรื่องออปชันความปลอดภัยก็คือว่าได้ครบ ในเรื่องของระบบ ADAS มาทั้งระบบเหมือนกัน นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็น4ประตูนะครับคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัว 1.9 เครื่องยนต์ 1.9 นะเกรด Z 4ประตูตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะซึ่งถ้าใครอยากได้รถเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยที่บอกว่าเครื่องยนต์มันมีการพัฒนามายาวนานใช้มายาวนานแล้วมั่นใจในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันนะครับก็ 1.9 นะครับคันนี้ยังมีให้เลือกนะครับคุณผู้ชมนะล้อแม็กก็สวยๆเป็นสี two-tone นะครับเป็นสี two-tone แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายของตัว 2025 อยู่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูภายใน นะครับซึ่งภายในเขาก็ ครบครันนะ แผงประตูหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเบาะหนังกุญแจรีโมทนะครับมาครบหมดเลยนะครับนี่ ครบครันนะครับใครอยากได้รถที่ตัวเตี้ยแล้วซื้อไปจบๆมีล้อแม็กจากโรงงานมาให้เบาะหนัง นะครับเบาะปรับสูงต่ำได้มีสัญญาณกันขโมยระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีให้ครบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นยูโร 5 แล้วนะครับเป็น 1.9 แต่พัฒนาเครื่องยนต์พัฒนาไอเสียเป็นยูโร 5 แล้วนะครับสำหรับคันนี้ตัวหน้าจอเครื่องเล่น ก็ 7 นิ้วโทษทีตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์หรือหน้าจอ MID นะครับก็อยู่ที่ 7 นิ้วขนาดใหญ่ดูง่ายดูสวยงาม นะครับนี่ คันนี้ก็เป็นคันที่พร้อมจำหน่ายอีกหนึ่งคันนะครับยังไม่มีลูกค้าจองนะครับยังไม่มีลูกค้าจองนะสามารถที่จะดูแล้วสนใจก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับเพราะถ้าหมดคันนี้แล้วคิดว่าน่าจะต้องเป็นเครื่อง 2.2 น่าจะไม่มี 1.9 แล้วนะครับเผื่อใครอยากได้ 1.9 เพราะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหยุดยาวปีใหม่มีลูกค้าถามหา 1.9 กันหลายรุ่นมากบางรุ่นก็ได้บางรุ่นก็หมด นะครับ อีกหนึ่งคันครับคันนี้ที่เราขึ้นมาโชว์นะครับเป็น Highlander 1.9L นะครับล้อแม็กก็นี่เลยครับขอบ 17 นะครับแล้วก็จะมาในสไตล์ของรถตัว Highlander เนาะเป็นรถยกสูงซุ้มล้อก็จะโป่ง นะซุ้มล้อจะโป่งนะครับก็จะให้มาเป็นลักษณะแบบนี้เลยส่วนตัวเบาะเนี่ยของตัว 1.9L นะครับเขาจะเป็น เบาะผ้า นะครับเมื่อสักครู่นี้เราดูตัว Z เป็นเบาะหนังใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัว L เนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้า นะครับ แอร์ปุ่มหนุนนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นอะไรพวกนี้เป็นหน้าจอพร้อมกล้องถอยให้ทั้งหมด นะครับคอนโซลก็ดูสวยงามถ้าถามว่า อาจจะไม่ได้หุ้มหนังแต่ถามว่าก็สวยงามนะครับแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของตรงที่เป็น หุ้มผ้ามาให้อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมีการดูแลที่มากกว่าเบาะหนังนิดนึง มากกว่าหุ้มหนังนิดนึง เพราะว่าอันเนี้ยเขาอาจจะแบบว่าถ้ามือเลอะๆอาจจะเปื้อนได้ง่ายนะครับ แล้วก็ต้องใช้การดูดฝุ่นเป็นหลักนะครับจะไม่เหมือนหุ้มหนังแต่ถามว่าอยู่ที่ราคานะครับ เพราะในอย่างออปชันประมาณนี้ราคาก็จะถูกกว่าตัวที่เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็สุดแล้วแต่ลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นตัวไหนเห็นไหมข้างบนที่เอามาโชว์ตอนนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 หมดเลย สำหรับแคปและ 4 ประตู นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 หมดเลยอยู่ที่ว่า ลูกค้านะครับ อยากได้แบบไหนยังไงเนาะแต่ถามว่าข้างล่างเนี่ยเราก็มีรถที่ให้ดูเยอะกว่านี้อยู่นะครับ อันนี้แค่เป็น3คันที่เอาขึ้นมาโชว์เนาะแล้วก็เป็นรถว่างทุกคันเลยเผื่อท่านใดที่ดูคลิปอยู่กำลังหารถใน 3 รุ่นนี้พอดีอยากได้รถเร็วอยากได้รถด่วน อยากได้รถทันทีนะครับ ก็นะครับเนี่ยเลือกได้ทั้งหมด แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีรถที่ว่างอยู่อีกนะ แต่เราแค่ช่องมันเต็มนะครับ ก็ทักมาสอบถามเอาดีกว่าว่าคุณผู้ชมอยากได้รุ่นไหนเครื่องยนต์อะไรสีอะไร นะครับ ก็สามารถสั่งได้ครับ มีพร้อมจำหน่าย นะครับ นี่ก็เปิดทำการวันแรกก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีลูกค้านัดมาดูรถหนึ่งท่านนะครับ ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามาช่วง 10 โมงเนาะ ใครสนใจนะครับ ตอนเดียวแคป 4 ประตูเซลต้นมีหมดนะ โปรรถคอก โปรรถแต่งซิ่ง โปรรถแต่งออฟโรด MU-X ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันก็ยังมีให้เหมือนเดิม นะครับ นะสวยงามทุกคัน นี่จะบอกว่า หลาย ๆ ท่านนะถามผมนะ ในช่วงปีที่ผ่านมาว่าสีเทาแลมโบกับสี MU-X อะสีเดียวกันไหมต้องตอบว่าคนละสีนะครับ แล้วเครื่อง 2.2 เนี่ยที่เป็นตัวใหม่ที่เป็นเทาเอลบูทกับสีเทาแลมโบก็คนละสีเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าผมไล่เลเวลให้นะ สีเนี้ยจะเป็นสีที่สว่างที่สุดในสไตล์สีเทา ไอตัวสีเทาเอลบูทสีใหม่เครื่อง 2.2 จะอยู่ตรงกลาง ส่วนตัวเทาแลมโบเนี่ยจะเป็นสีที่เข้มที่สุด นะครับ แต่เป็นเทาที่ต้องบอกว่าคล้ายๆกัน บางทีนะเราเอารูปเนี่ยแล้วมาปรับแสงก็ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับ ฉะนั้น 3 สีนี้คนละสีนะครับ ความเข้มคนละแบบนะ แต่ว่าถ้าใครชอบสีเทาผมว่าก็ อยู่ที่มุมมองแล้วกันว่าจะชอบเป็นเทาแบบไหนเนาะนะครับ แต่วันนี้ถ้าหมดเครื่อง 1.9 ก็จะเป็นทอง 2.2 เอลบูทแล้วละกันนะ ฝากด้วยละกันนะครับ อยากรู้อะไรข้อมูลอะไร คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเซลต้นทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับ สวัสดีครับ